ไม่อยากให้รอนานนกุลคลั่งรักแอฟหยอดหวานทุกวันเผยความคืบหน้าหัวใจปัดสร้างกระแสมาจากใจล้วนๆหลังจากที่เปิดตัวชัดเจนว่ากำลังศึกษาดูใจกันมาปีกว่าแล้วดูเหมือนนนกุลจะคลั่งรักหนักมากทั้งหยอดหวานแอฟทักษอรขึ้นทุกวันล่าสุดวันที่ 23 พฤศจิกายน 66 มีโอกาสเจอนนกุลชานนท์ที่มาร่วมงานเปิดตัว flagship store แห่งใหม่ล่าสุดนะ Just p o w Flagship Store ชั้น 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังได้ฟังพี่แอฟเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับตนเป็นครั้งแรกยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักและรอได้แต่ไม่อยากให้พี่แอฟรอนานทุกอย่างที่ทำมาจากใจล้วนๆ เมื่อวานแอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกเราก็เข้าไปดูไลฟ์ด้วย หัวเราะโป๊ะเลยผมเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับแต่พอเสร็จผมก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่ยิ้มและฟินไหมก็นิดนึงครับสุดท้ายแล้วเราก็มีคุยกันก่อนไปเราก็ไม่รู้รายละเอียดว่าทุกคำพูดของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้างมันไม่ควรจะมีสคริปต์อะไรแบบนี้แต่ผมแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆอยากรู้ว่าพี่เขาตอบยังไงบ้างยิ้มกี่ทีตลอดคลิปครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูพี่เขาสัมภาษณ์เราตื่นเต้นไหม ผมไม่ตื่นเต้นนะอย่างที่ทุกคนรู้พี่แอฟเวลาที่เขาจะตอบอะไรเขาค่อนข้างเก่งในการตอบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห่วงประสบการณ์พี่เขาเยอะกว่าผมครับแอฟบอกว่ากรีดที่เราตอบเรื่องติดจรวดก็อย่างที่ผมบอกพี่สื่อก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาว่าผมจะพูดอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้แซวครับมีคำพูดไหนของแอฟที่ทำให้เรายิ้มในใจบ้างไหม พี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นหมายถึงว่าชีวิตเราสองคนมีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนอย่างที่พี่เขาบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดให้รอบคอบเยอะๆเรื่องถอดเสื้อเขินไหมเขินนิดหน่อยครับยิ้มถามว่าผมย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองไหมก็มีบ้างเพราะกลัวว่าเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเรื่องติดจรวดแอปบอกว่าน่ารักแต่ต้องใช้เวลานิดนึง ใช่ครับแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธยิ้มรอเวลาที่เหมาะสมมีอะไรไวกะว่าจรวดไหม ไม่รู้แล้วครับ หัวเราะ ความสัมพันธ์คืบหน้าขนาดไหนหลังจากตัดสินใจเริ่มคุยกัน ยังเรื่อยๆเหมือนเดิม เพราะอย่างที่พี่เขาบอกเราเริ่มคุยจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วค่อยๆมา ก็ปีกว่าที่เพิ่งจะตกลงชอบกันทั้งสองคน ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง ผมเข้าใจว่าเป็นยุคที่อะไรก็เร็วไปหมด แต่ผมแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์คนเราไม่ว่าจะยุคไหน ถ้าจะให้เป็นความสำเร็จที่ดีก็ต้องใช้เวลา เรารอได้ ผมรอได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ยิ้ม เราจะเร่งยังไง มันตอบยากอะ ยิ้มเขินมันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่ต้องให้ชัวร์จริงๆ เรามี plan ในใจอยากจะขอเป็นแฟน อาจจะไม่มีเป๊ะหรอกครับ ก็ต้องยืดหยุ่นเรื่องพวกนี้ ไม่นานเกินรอ ก็ต้องแล้วแต่พี่เขา การที่ไปแซวใต้ภาพเป็นหนึ่งในวิธีการไหม หัวเราะ ครับผมก็หยดลงทุกวัน หัวเราะ ทุกคนก็เฝ้ารอกันเวลาลงรูปเท่าที่เราคิดออกแล้วกันบางทีผมก็กลัวนะครับ ในแง่ที่ว่าไม่รู้ว่าทำไปเยอะๆ แล้วจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจะเอาเท่าที่โอเคแล้วกัน แน่นอนครับว่าผมมีความเกรงใจพี่เขาอยู่ เพราะต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟน แต่งงานกันไปแล้ว สุดท้ายผมว่าก็ยังต้องมีความเกรงใจกันบางอย่างดู อย่างที่เราลงรูปถอดเสื้อเดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับ แอปบอกแล้วแต่เรา ครับ แต่ก็จะเบาลงไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของเขาเป็นยังไงบ้าง ทุกคนน่ารักมากครับ เหมือนจะแซวพี่แอฟกันไปแล้ว เวลาเจอผมที่เจอเป็นครั้งแรกก็อาจจะยังไม่สามารถพูดอะไรได้ทุกอย่าง แต่ว่าพี่ๆน่ารักมากๆครับ ตอนนี้คู่เราทำอะไรก็จะโดนจับตามอง ทำให้เราเกรงหรือต้องระวังไหม ส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสเพื่ออะไร เพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆ ผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้ ทำตามความรู้สึก ใช่ครับ มาจากใจล้วนๆครับ คลั่งรักขึ้นไหม ครับ หัวเราะเขิน ได้เช็ค feedback ไหมหลังจากต่างเปิดตัวจริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับ แต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่ที่เราจะโฟกัสคือคนรอบข้าง คนในชีวิตเรามากกว่าครับ อย่างเช่นเพื่อนพี่เขาเพื่อนผม